มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทัวร์ลงตั๊กแตนชลดา ชาวเน็ตเลิกติดตามหลังเห็นโพสต์ล่าสุด จากที่สาวตั๊กแตนชลดาออกมาโพสต์ ระบุว่ามีกระเทยรักเพื่อนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง รักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตา รักแบบฉุดกันลงเหว เพื่อนมีความคิดเลวๆ กระทำกับรุ่นพี่แบบนี้ แทนที่จะดูเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไม เพราะอะไร แต่กลับเข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตา ไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูก แล้วเธอก็ด่าอีกฝั่งลับหลังอย่างสนุกปาก แตนจะบอกอะไรให้นะ แตนก็มีเพื่อนแล้วก็ทีมงานที่เป็นกระเทยเยอะมาก แต่ไม่มีใครทำนิสัยต่ำๆ ความคิดต่ำๆแบบกระเทยที่เป็นเพื่อนกับนักร้องคนนี้ ส่วนใหญ่กระเทยเขาจะมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูง น่ารัก สู้ชีวิตกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญมีจิตใต้สำนึกแล้วก็อ่อนโยนไม่เป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นกระเทยที่เป็นแบบนี้ก็มีแค่เธอเท่านั้น พี่คิดว่าพี่จะไม่เหมารวมทั้งประเทศ พี่จะรอดูนะว่าเพื่อนรักของเธอจะรักเธอยาวนานแค่ไหน คิดใหม่ทำใหม่ยังไม่สายเด้อ หรือจะยกย่องเฉพาะกลุ่มตัวเองที่ความคิดอยู่แต่ในกะลาก็ตามใจ ควยหน่อยไหม คิดวิเคราะห์แยกแยะ ดังได้ก็ดับได้ อย่าพยองจองหอง ระวังเหอะ เพื่อนรักจะลากลงคุกด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน พี่อยู่วงการนี้มา 20 ปีไม่เคยมีปัญหากับใครนะ จากนั้นทำเอาชาวเน็ตโยงไปที่จ๊ะอาสยามแล้วก็เอมเพื่อนสนิทนะคะ ก่อนที่จ๊ะเองจะเคลื่อนไหวหลังมีดราม่า ระบุข้อความว่าจบนะคะ อักษรย่อจออไม่ได้ทะเลาะกับใคร ส่วนเรื่องแชทลับใครมีก็ส่งมา เพราะว่าเจ้าตัวเอมเองก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาเลย ไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำ อย่าโยง อย่าพิมพ์สนุกกันไปนะคะ คนโดนโยงไม่สนุกด้วยจ้า นอกจากนี้นะคะ ตั๊กแตนประกาศยุติศึก โพสต์ล่าสุดเฉลยชัดทุกสิ่งกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งหมายถึงใคร มีหลายคนเรียกร้องให้แตนออกมาพูด แล้วก็ตอบกลับได้ค่ะ เมื่อวานนี้แตนถือว่าแตนได้โพสต์ตักเตือนคนคนนั้นไปแล้ว และหลังจากที่แตนได้โพสต์ไปก็ไม่ได้มีการพูดยอมรับว่าเป็นฉันเองค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการบอกได้ชัดเจนอยู่แล้วว่า เขาคงไม่ได้อยากจะมีปัญหากับแตนแล้ว เพราะฉะนั้นแตนก็จะจบเรื่องนี้โดยไม่เอ่ยชื่อว่าเขาเป็นใคร เพราะเขาอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นและเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วก็เป็นได้ การให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าตัวแตนเองก็มีทุกมุมเช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้มุมไหนกับใคร ถึงแม้ว่าแตนไม่ได้เรียนการแสดงมาโดยตรง แต่ถ้าให้แตนแสดงกลับ แตนก็คิดว่าแตนทำได้ดีไม่แพ้ใคร ในด้านการเป็นนักแสดง แต่ถ้าหลังจากนี้คนกลุ่มนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนี้อีก ทำแบบนี้อีกให้แตนได้เห็นหรือว่าให้แตนได้รู้สึกอีก รอบหน้าคงไม่แค่พูดลอยๆแล้ว แฮชแท็กร้ายสุดคือต้นเหตุนะคะ ไม่ใช่ปลายเหตุ ถ้าใครไม่เข้าใจให้ไปย้อนดูโพสต์เก่าของแตน แล้วก็ทีมงานช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม ขอบคุณทุกคนที่คอย support จากทุกคนนะคะ ซึ่งหลังจากโพสต์ไปนะคะทำเอาคดีพลิกทัวร์ลงตั๊กแตนชลดานักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ค่ะ หลังโพสต์ฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งทำเอาคนโยงจ๊ะนงผณีและเอม โดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าติดตามมาทั้งคืนขนาดโพสต์จบแล้ว ก็ยังงงแบบไม่เคลียร์ บอกว่าเป็นผู้ใหญ่ในวงการมา 20 ปี แต่กลับกลายเป็นว่าเรื่องนี้เหมือนเด็กทะเลาะกันเลยอะค่ะ ที่จะมาโพสต์แซะลอยไปลอยมา ใครอยากรับก็เชิญ ไม่อยากรับก็แล้วแต่ เห็นจากการโพสต์หนูว่าพี่น่าจะมีสติในการโพสต์มากกว่านี้ เพราะถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งอันดับต้นๆที่มีคนรู้จัก คิดว่าน่าจะวางตัวให้ดีกว่านี้นะคะ เขาไม่ยอมรับจบหรือจบ เพราะไม่ใช่เขาตั้งแต่แรก การโพสต์ลอยๆ แต่ว่าระบุรายละเอียดชัดเจน มันก็เหมือนคุณชี้ไปที่ตัวของเขา ให้คนไปด่าเขาฟรีๆ ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ คนที่น่าเตือนก็คือคุณมากกว่านะคะ บอกว่าไม่มีใครยอมรับมันคงหมายถึงจ๊ะกับเอม เพราะเขาเองก็ไม่ยอมรับ ถ้าจะให้เคลียร์พูดมาตรงๆเลยดีกว่าค่ะคุณตั๊กแตน คุณทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ คุณจบแต่ผลกระทบกับคนที่เขาโดนโยงมันไม่จบ ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาจริงๆ คุณควรจะควบคุมอารมณ์ไม่โพสต์ตั้งแต่แรก เพราะคุณเองเป็นคนที่มีความสามารถมีชื่อเสียง ฉันชอบและติดตามคุณตลอด แต่คงเลิกติดตามเพราะการกระทำแบบนี้ของคุณ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ